ล่าสุดปั๊มน้ำพังปั๊มน้ำพัง
ปั๊มน้ำพัง
ก็เอาช่างมาเปลี่ยน
มีอยู่ห้าเครื่องเลยเนี่ย จริงๆ เรื่องจริง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร โอ้
หรือต่อต่อย
ฮะ
ต่อต่อย
ต่อต่อพึ่งต่อย
ต่อต่อย
ต่อยตอนไหน
พึ่งต่อย
อ๋อไหนบอกว่าต่อต่อย ต่อหรือพึ่งต่อย
ก็ต่อต่อย
ต่อต้นต่อยตอนไหนอ่ะ
ก็เพิ่งต่อย
กูถามว่าพึ่งหรือต่อ
จักหน่อยกูจะเอามึงโยนสระ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้
ฮะ
เราจะไปไหนกันนะ
ไม่บอก
บอกหน่อยดิ
ไม่บอก
เอ้าไม่บอกก็ไม่ต้องบอก
เฮ้ยบอกก็ได้
เออ
ขับรถจากสระบุรีมาสี่ห้าร้อยโลเนี่ยมาอุบลเราจะมาทำไมกัน
มาอะไรนะไอ้บน
มาทำไมกันนะ
ของดีอะไรกันนะ
ของดีอุบลคือกะหรี่ปั๊บนมดี
แฮ่นมดีกะหรี่ปั๊บ
อันนั้นมันของสระบุรี
เออ อะไรวะ
ข้าวหลามหนองมน
แฮ่ บนถิ่นมีหอยแฮ่
ไม่ใช่ เราจะพามาบุกบ้านน้องนิราพาพังกันเลยวันเนี้ย
เหรอ
ใช่ จะมาดูดิว่า ที่น้องมันชอบทำของพังอ่ะ มันเป็นคอนเทนต์หรือมันเป็นเรื่องจริง
แฮ่
อ้าว ก็พูดถูกแล้วนี่
อ๋อถูก
ไปจะพาไปดู เดี๋ยวไปดูกันจะถึงบ้านน้องแล้ว ไปกันเลย
เลย อย่างปะ
บ้านหลังไหนวะพี่บี ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว บ้านน้องนิราพาเพลิน
พัง
พัง ถึงแล้วจ้า วิบ้านเขามีช่างมาทำด้วย แสดงว่าทำหลังคาบ้านพังดูนู่น ช่างตะปีนทำบ้านอยู่นู่นกูว่าใช่แล้ว ทำหลังคาบ้านแม่พังอยู่แล้ว
จะมีคนออกมาเปิดประตูไหมดูดิ
จะดูดิว่าจะมีคนออกมาเปิดประตูไหม อ๋ออะไรนะน้องอะไรนะ
น้องอาร์ม
น้องอัมมี่
อาร์มกันนุยเอ้ยไม่ใช่
อัมมี่ เอาเร็วค่ะ ไปถึงแล้วลง
นู่นจะบ้านมาที่โชคโชคหน้ามองแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
โอ้คิดถึงจังเลยโอ้โหสวัสดีครับ
อ่านี่ไงคุณแม่
สวัสดีครับ
มายังไงนี่ไปไหนมากัน
มาจากสระบุรีจ้ะ
เดี๋ยวคว้าแมนเหลวไปโลด
แม่วันนี้หนูจะมีอะไรจะมาถามแม่
ถามอะไรคะ
ชื่อนิราพาพังอ่ะมันเป็นฉายาหรือว่าเป็นชีวิตจริงของน้องคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่ชีวิตจริงอะไรหรอกแต่ว่าไอ้นี่ก็พังไอ้นี่ก็พังทำใหม่ล่าสุดแล้วก็เนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ยเนี่ยช่างที่อยู่หลังคาเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ใหม่ล่าสุดเหมือนกัน
ช่างตัวใหญ่
ไม่อยู่บนหลังคาพังหมดทุกอย่างเลย
พังหมดทุกอย่างเลย
หลังคาก็พังล่าสุด
ใช่
ไม่ใช่เรื่องจริงนะนิลาแต่พังทุกอย่าง
ไม่ใช่เรื่องจริงหนูไม่ได้ทำค่ะแม่ยืนยัน
แม่ยืนยันว่าทำจริง
เรื่องแม่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่แต่แต่อันนี้หนูหนูไม่ได้ทำเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำ
อ๋อมันพังเอง
ใช่หนูแค่เดินผ่านแล้วมันก็พังเอง
โอ้โหดูโอมยืนมองแบบว่าสลดใจมากกับเมียกูอะไรเงี้ย
ใส่หัวแล้วหนึ่ง
ตาย
เดือนนึงต้องเรียกช่างมาประมาณสิบรอบพี่บ้านบ้านหลังนี้
ต้องมีช่างประจำ
ช่างประจำบ้าน
พี่จะมาสมัครงานเป็นช่างก็แหละ
ใช่ไหมพี่
ได้งานบ่อย
เงินเดือนดีนะ
ล่าสุดปั๊มน้ำพัง
ปั๊มน้ำพัง
ก็เอาช่างมาเปลี่ยน
มีอยู่ห้าเครื่องเลยเนี่ยจริงๆเรื่องจริงไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรโอ้ว่าแล้ว
ซัมเมิร์ดไปสองเครื่องจริงๆ
พูดเหมือนแบบว่า
เอาเมื่อกี้ผมเห็นห้องห้องน้ำบ้านแม่ปิดไปสองห้องคือพังไปสองห้องแล้วใช่ไหมห้องน้ำ
ใช่
ใช่ตั้งแต่
โถแตก
โถแตกแล้วห้องเดียว
แตก
ไปบ้านพี่มีอะไรบ้างพังบ้างอ่ะ
โอ้ยหลังคาก็ถอดไปล้างล่ะ
ก็หนูหวังดีหนูเห็นคน
หวังดี
หวังดีแล้ว
หวังดี
ก็เลยเอาไปล้างให้แต่ใส่กลับไม่ได้
หลอดไฟก็ไปจุ่มสี
หลอดไฟก็
มันจะได้สวยไง
แม่จริงๆไปบ้านผมพังหมดทุกอย่างเลยหลอดไฟผมยังเอาไปจุ่มสีเลยอ่ะหลังคาบ้านผมก็
ระยับ
เออยิบวับไปสิ
บรรยากาศ
ไปไหนครับ
พาไปดูหน่อยว่ามีอะไรพังบ้าง
ก็ก็แบบ
ไม่ค่อยมีใช่ไหมอ่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไร
พี่ก็ว่าอยู่น้องพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ใช่มันก็ไม่ค่อยมีหรอก
เป็นแค่ฉายาไปหาพูด
คือภาพตรงที่นงที่นอนอะไรก็ยังไม่ได้ซักอ่ะพี่มันก็ดันน่าเกลียดนิดนึงนะข้าวกาแฟใช่พี่ข้าวกาแฟเอากินเนี่ยมันเอากาแฟไปกินบนเตียง
นมกินหรือเปล่า
โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
นี่
เปลี่ยนเรื่องทั้งนั้น
อันนี้อันนี้ที่แรกห้องแรกของเราคือโรงรถนะครับ
ห้องไม่ไม่ใช่โรงรถห้องเอาไว้เวลาบอกว่ามันกลับบ้านห้องเอาไว้เวลาบอกว่ามันกลับบ้าน
อ๋ออันนี้ก็เป็นห้องห้องรับแขก วี ไอ พี ของเรานะครับผม
โซนนี้จะเป็นโซนแบบว่าออกกำลังกาย
ใช่เพราะมีเครื่องออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ก็แบบมันนุ่ม
อะไร
จะไปซ่อมพอดีเลย
นุ่มนุ่มมาก
ลองได้นะ
ไม่เชื่อลองดูลองดู
พี่บีพูดเองนะ
หนึ่งชั่วโมงละห้าสิบหนึ่งวันสามร้อยให้เช่า
เอาเข้ามาเข้ามาครับเชิญครับผมเชิญ
นี่อันดับแรกเลยครับ
ครับ
อุ้ย
โอ้โหแตก
โอ้จริงใช่ไหมเนี่ยล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยนี่แตก
นี่ลายอีกแล้ว
ของจริงครับ
แตกอ่ะ
ก็แตกไงมันถูบ้านแล้วก็ทีมันลื่นก็หัว
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพประกอบภาพประกอบ
ยังไงนะ
ยังไงนะ
ถูบ้านยังไงถูบ้านยังไง
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
พี่ก็ทำไปเรื่อยแสดงว่าบ่อยนะเนี่ย
ท่านั้นเนี่ย
แสดงว่าบ่อยนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้เลยเห็นกระจกมองเห็นฟ้า
อ๋อพี่โอมมีเปียโนด้วยเหรอ
ใช่ครับมี
พี่โอมเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ้าวอ่ะสักหนึ่งบท
เพราะนี่ลาทำพังครับเนี่ยดู
ไม่ดูนี่ดิ
พี่ขอหนึ่งบทเพลง
อุ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยหมาฝรั่ง
มันเป็นยันกันเกิดมันเป็นยันกันเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เหมือน
เดี๋ยว
เหมือน
อะไรอ่ะ
ในไอ้
ยันยันกันเกิดครับ
ใช่ไหม
ใช่พี่นุ้ยเอาเอาไปไหน
แค่สิบสองไม่ได้หรอพี่มาใส่ไม่ได้
จริงเหรอ
ใส่สี่สิบห้า
โอ้ยใส่ดินสอกดยังเรียกอ่ะ
ว้า
อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผม
เฮ้ยห้องนอนน่าเล่นน่ะนุ้ย
ตาดีไม่ทองคำนะคะ
ว้า
โอ้
ทีเด็ด
โอ้
เห็ดเห็ด
เด็ดเลยอ่ะ
เขาเรียกว่า welcome
Welcome
เขาเรียกว่าน้องเห็ดน้องเห็ด
น้องเห็ด
น้องคือเห็ด
อันนี้คือน้องเหรอ
ใช่ครับ
ไม่น่าเรียกว่าน้องนะ
โอ้มันโอ้มันไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลยซื้อมาให้หนู
อะไร
อุ้มแทบไม่ไหว
เอ้ยอยากคืออะไรอ่ะดูอะไรกันอ่ะ
ดูอะไรกัน
ยาแก้แพ้น้อง
ต้องมีอะไรแน่เลย
ยาแก้แพ้ยาแก้แพ้
อ๋อยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้แหละ
ยาแก้แพ้อะไรเนี่ยมีมียี่สิบเอ็ดเม็ด
เขาจำกัดให้กินแค่ยี่สิบเอ็ดเม็ดต่อเดือน
อ๋อแต่พี่พี่นุ้ยกินแผงละเม็ดนะแผงละสองเม็ด
พี่ฉุกเฉินหน่อย
นะครับ
ของแท้นี่หว่า
ของแท้ของแท้
อยู่กันมอมอแม่แม่แบบนี้แหละครับ
ห้องน่าอยู่มากเลย
ใครนอนโซฟา
กันนี่คือที่นอนผม
ใช่ไหม
ใช่ครับบางวันมันล็อกตรงนั้นก็ผมก็ไปนอนอยู่โรงรถ
นอนในรถเลย
นอนในรถครับแต่ละวัน
โอ้แล้วแล้วตกลงใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่
มัน
ผมเป็นเจ้าของบ้านเดี๋ยวผมต้องไปนอนนอนอยู่นอกบ้าน
โอ้เหรอ
เออ
มาเนี่ยขังเมียไว้ในบ้าน
อ่านี่ครับนี่นี่นี่มานอนนี่มานี่
ข้างบน
พี่บีนี่ดูดูเจ้าของช่องหนุนเขาเขากำลังจะพาพาเจ้าของช่องไปดูบ้านน้องอ่ะ
โอ้
มาเร็ว
โอ้ตายแล้วเจ้าของช่อง
จับจองใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นสวนข้างบ้านครับพี่สวนข้างบ้าน
บรรยากาศดีนะ
ใช่ครับหน้าหนาวนี่แบบ
สุดเลย
ย่างหมูกระทะกินตรงเนี้ยสุดยอด
แม่มาบ้านแม่มากเลยครับผมแกล้งมาชอบมืดๆอ่ะ
เอามาเล่นอะไรอ่ะ
หยุดนะนี่คือการขยับ
อยู่คือการขยับ
กูไปไม่เป็นเลย
มุกไหนมันนี่คือการขยับนะ
หยุดนะนี่คือการขยับบ้า
โอ้ อืมยอมมอบตัวเลยตัวนี้
แสดงว่าดูหนังเยอะ
มุมมุมไหนเป็นมุมประจำของเรา
ฮะ
มุมไหนเป็นมุมประจำของเรา
มุมตรงนี้ครับ
มุมไหน
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ก็ยืนดูวิวครับพี่ยืนดูก็จะประมาณ
ใช่ไหม
ทำไมไปยืนลึกจังเลยวะ
ยืนแบบนี้
มุมนี้เหรอ
ไปตรงหลังคา
ใช่ครับมันก็จะพอดีพี่เพราะว่าตรงนั้นกลางแจ้งไม่ได้รถผ่านเยอะครับ
อะไรนะ
มีโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นภาษาของต่างประเทศใช่ไหม
ครับมันอยู่รัฐซาลูเซต
อันนี้มันเซลล์นะ อันนี้ถ้าราคาเต็มก็น่าจะแพงอยู่
อ๋อเซลล์โซลาร์เซลล์อ๋อของเซลล์
แล้วไปซื้อแล้วไปซื้อตะแกรงมาจากไหน
ตะเกียง
ตะแกรง
ตะแกรงพายุ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟรอบบ้านให้
เออมึงจะเปิดเลยไฟไม่ติด
จะติดได้ไงนี่ลาทำพังหมด
พังหมดแล้ว
เออ
feel แบบว่าบ้านบ้านไม้หอมจันทร์
อุ้ย
อะไรประมาณนี้
มุมนี้สวยจังเลยอ่ะมุมนี้เด็ดอ่ะ
อันนี้อันนี้ของมันเต็มเฉยๆจริงๆก็จะโล่ง
มุมนี้เด็ดจริง
ตกไม่ตกตกคือมันบวกกับการบวกบวกเลขมากเลยนะตรงนี้
บวกเลข
อ๋อเรียนคณิตศาสตร์
เรียนคณิตศาสตร์วิเคราะห์ตัวเลขนักคิดวิเคราะห์
เรียนคณิตศาสตร์
ไม่ชอบแบบโอ้มันนี้กินได้ไหมอ่ะ
ได้พี่จะเคี้ยวกลืนครับ
ระวังฟันหัก
ระวังอะไรระวังแข้วหัก
แข้วหัก
ทำไมต้องทำไมต้องเป็นคำหอม
คำคำภาษาลาวก็แปลว่าทอง
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อเกิดค่ำเนาะ
คำภาษาลาวแปลว่าทอง
โอ้นี่เป็นบ้านเลขที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่ครับสองสามสี่ครับ
อ้าวแล้วเนี่ย
อันนี้มันเป็นร้านเก่าครับเป็นเป็นเป็นบ้านเลขที่ของร้านก็เอามาติดไว้
เป็นร้านเก่าเป็นที่ร้านเก่า
แต่แต่ว่าของบ้านนุ้ยไม่ใช่เป็นคำหอมนะแต่บ้านนุ้ยจะเป็นคำเบิ่ง
คำเบิ่ง
โอเคไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเดี๋ยวเอาเมื่อกี้พี่ตัดออกเอาใหม่สามสี่
อ่ะตุ๊ตุ๊
ทำไมต้องเป็นคำหอม
ทำไมต้องเป็นคำหอมไปไปข้างล่างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตัดออกแล้วเอาใหม่สามสี่
ทำไมต้องเป็นคำหอมไปแล้ว
นี่ก็จะเป็น
เออ
หมอบกัน
เนี่ยตอนตอนพี่มาเนี่ยที่แรกพี่นึกว่าบ้านบ้านโอมเนี่ยคือมีหลังเดียวโดดๆเลยนะ
ใช่ไหม
ก็ดูแบบ
ก็มีบ้านคน
เอออยู่กลางป่าอยู่กลางป่าเลยอ่ะกลางป่าจริงๆอ่ะ
ใช่มันอยู่กลางป่าแต่มันเงียบสงบดีพี่บ้านโอมจะเป็นบ้านเรืองแสงครับพี่ลองหันไปดู
อืมเออสวยสวยจริงไม่พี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 ่อยากพี่อยากถาม
พี่อยากถามอะไรครับ
พี่ขอถามอะไรนิดนึง
ครับ
อยู่กลางป่าที่บ้านบ้านโอมมีกล้องวงจรปิดไหมอ่ะ
มีครับพี่
มีเหรอมีมีมีรอบบ้านไหม
ฮะ
มีรอบบ้านเลยไหม
ก็รอบบ้านครับต้องรอบบ้านครับ
เป็นพี่พี่เอาออกนะ
ไม่
พี่ไม่ชอบ
มันมันมีมุมไหนมั่งที่แบบมันไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะพี่อยากรู้แค่นี้
พี่ถามทำไม
เออทำไมทำไมมันมันแปลกๆอ่ะพี่ทำไมพี่ต้องถามถึงแบบ
ว่าแล้วทำไมไม่ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านกลัวหลุดเหรอ
นี่
อะไรหลุด
พาใครไปหรือเปล่าพาใครไปหรือเปล่า
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าพาใครไปแต่ตอนนี้คิดแล้ว
เออ
มีมีอะไร
เออ
ไม่ใช่ที่ถามเนี่ย
นะสรุปพี่ติดไหม
ฮะ
ที่บ้านติดไหม
ติด
หลุดแล้วนะเรา
หลุดแล้ว
อ่านี่เป็นสวนนี่ข้างบ้าน
แบบอุ้ยต้นมะเขือแมว
ใช่ครับบักเล็บแมว
เขาคือจำต้นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านบอกว่าปลูกโกโก้ไว้ทำอะไรนะ
ปลูกโกโก้ทำอะไรครับ
เอาไปทำอะไรนะปลูกโกโก้ไปทำ
ปลูกโกโก้ไปทำกาแฟ
โอ้ยอนาคตของชาติ
โกโก้ไปทำกาแฟ
ปลูกโกโก้ไปทำกาแฟ
อันนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนสวนโกโก้สวนกล้วย
อันนี้เป็นเป็นพื้นที่ของของบ้านโอมหมดเลยใช่ไหม
ครับ
เนื้อที่กี่ไร่ครับ
สี่ไร่กว่าครับ
สี่ไร่กว่า ทั้งหมดเลยรวมพื้นที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
รวมรวมไปจนถึงขอบสระตรงนู้นอ่ะ
อันนี้รวมกับพื้นที่บ้านด้วยไหม
ใช่ครับรวม
โอ้โหไอโอมน้องรัก เอ็งจะไม่ตอนเด็กๆอ่ะเอ็งยังขอลูกชิ้นพี่กินอยู่เลย
จริงเหรอพี่
จริง
ผมมอบต้นโกโก้ให้พี่กลับบ้านไปต้นหนึ่งนะเราเจ้ากัน
ต้องโยนนะมากยาง
ทำกาแฟเอาทำกาแฟอันนี้นี่จะเป็นต้นโกโก้ครับอันนี้ต้นโกโก้นะเนี่ยใครไม่เคย
เนี่ยเหรอแบบนี้เหรอต้นโกโก้
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลูกเหมือนคล้ายๆมะม่วง
ว่าทำไมโกโก้ต้นโกโก้ใบมันเป็นรูแบบนี้
อ่าแมลงกินครับ
โอเคไป
โอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เก่านะครับ ที่มันเห็นที่เห็นมันไม่มีโซลาร์เซลล์ก็เพราะในนิลา
นิลาอีกแล้วเหรอ
นิลาทำพัง เพราะว่าบอกวันนั้นน้ำไม่ไหลให้นิลามาเปิดแล้วก็ไปสับสวิตช์ขึ้นสวิตช์ลงสวิตช์ขึ้นสวิตช์ลงจน
เรียบร้อย
วงจรมันขาด อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยกล้วยหอม
ข้างหลังที่เก็บศพเมียน้อยเป็นบ่อแบบว่าไอ้นี่ไปเอาสาวมาบ้านใช่ไหมจับได้จับโยนลงบ่อจระเข้
ไม่มันเออจะถาม
แล้วนับไม่ท่วมน่าจะสิบแล้วมั้งตอนนี้
น่าจะสิบแล้วมีไหมแบบมาเปลี่ยนบรรยากาศอะไรแบบกลางป่าอะไรในกลางสวนอะไรเงี้ย
เออเปลี่ยนกระท่อมมันไหมอ่ะ
อุ้ยกระท่อมทำใจ
อ๋อหลังนู้นเหรอ
ทำใจ
อ๋อ
กระท่อมนี้ใช่ไหมที่พวก
ทีเด็ดเลยพี่
เหรอมาทำอะไรอ่ะ
มานอนดูดาวเฉยๆ
อ๋อดูดาวเฉยๆเนาะเฉย
ๆมองไม่เห็นดาวก็เลยถอดหลังคาออก
คงไม่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
แค่นอนจับมือ
อ๋อนอนจับมือ
อันนี้จะพาพี่เดินไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ไอ้นี่ก็จะเป็นบ่อนะครับคือผมขุดเอาไว้ก็กะว่าจะพานิลามาแถวนี้เลยแล้วก็มันเป็นแผนอยู่ในแผนอยู่แล้วมันเป็นบ่ออุ้ยมาเลย
มันเป็นบ่อไว้เก็บศพเมียน้อยบอกโอมเลี้ยงจระเข้ไว้
เราไปแล้วกลับบ้านไงอันนี้เรากลับบ้าน
ตรงนี้ก็จะเลี้ยงจระเข้อยู่ ห้าพัน ตัวนะครับ
ตอนนี้ยังไม่โต
ยังไม่โตยังตัวเท่ายังตัวเท่าจิ้งจกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันโตก่อนจะพานิลามาเล่นแถวนี้บ่อยๆ
ตอนนี้มันยังเป็นปลาซิวอ้าวอยู่
ครับ
ปลาปลาอะไรนะ
ปลาซิวอ้าว
เมื่อกี้เนี่ย
ปลาซิวอ้าวไง
เมื่อกี้นี่เป็นปลาซิวอ้าว
ใช่ปลาซิวอ้าว
กีฬา
เป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
สามพันห้าร้อย
ปลาอะไร
ประยุทธ์
โอ๊ย
ไม่พี่อยากรู้ว่าห้องเชือดอยู่ไหนห้องเชือดอ่ะ
ห้องเชือดโอมเหรอ
ใช่
ไม่มีครับห้องเชือดโอมระเบียงที่เมื่อกี้แหละนั่นคือห้องเชือดโอม
ไม่ใช่สิห้องเชือดเวลาพาสาวๆมาพี่ได้ยินข่าวอยู่นะว่าพาสาวๆมาบ่อยอยู่นะ
อย่าเผาน้อง เผาจังเลย
นิลาหีบเหล็ก
ใช่ไหมนิลาหีบเหล็ก
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนิลาหีบเหล็กนิลาร้อยศพ
นิลาร้อยศพคือร้อยศพนี่คือเล่นไพ่ทุกงานศพ
อ๋อใช่ <laughs> มันตีขมาตะตะตุ่มดำหมดเลยสับ
ตะตุ่มดำหมดเลย
สับไพ่
เดี๋ยวบอกนะเป็นเจ้าด้วย
ใช่เป็นเจ้าด้วย
เพิ่งต่อยเหรอหรือต่อต่อย
ฮะ
ต่อต่อย
ต่อต่อเพิ่งต่อย
ต่อต่อย
ต่อยตอนไหน
เพิ่งต่อย
อ๋อไหนบอกว่าต่อต่อยต่อหรือพึ่งต่อย
ก็ต่อต่อย
ต่อต้นต่อยตอนไหนอ่ะ
ก็เพิ่งต่อย
กูถามว่าพึ่งหรือต่อ
จักหน่อยกูจะเอามึงโยนสระ หมดแล้วพี่บ้านผมก็มีแค่นี้แหละครับ